สวัสดีครับ การรอคอยใกล้จะจบลงแล้วครับ หลังจากที่รอกันมานานในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS สิบห้าจุดสี่ เวอร์ชัน RC หรือ Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ เวอร์ชันต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชันเต็มกันแล้ว ถ้าไม่มีการเลื่อนอะไรอีก การอัปเดตเป็นเบต้าสุดท้ายนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS สิบห้าจุดสี่ เวอร์ชันเบต้ารองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS เวอร์ชันเบต้าสามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้เช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสี่ Beta ห้า ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอดี เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสี่ RC บน iPhone สิบสาม Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นนิดๆ ผลลัพธ์ไม่ต่างจากเดิมมากครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วทำได้น่าพอใจแบบนี้ หวังว่าแบตเตอรี่จะดีเหมือนใน Beta สี่ และ Beta ห้า ที่ทำได้น่าพอใจมากๆ เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสาม Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสาม Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบห้าจุดสี่ RC ผลลัพธ์ดีเลิศประเสริฐศรีเลยครับ อยากให้เป็นตัวเต็มไปเลยได้ไหม เพราะแบตเตอรี่ยังเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดเลยครับ ในขณะที่ Beta ห้า ที่ว่าดีแล้วที่ใช้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจอผลลัพธ์ของเวอร์ชัน RC แบบนี้สู้ไม่ได้เลยครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสี่ RC บน iPhone สิบสาม Pro Max ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี ที่สำคัญแบตเตอรี่ดีสุดๆเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อไม่ต้องรอแล้วครับ สัปดาห์หน้ามาลุ้นตัวเต็มกันครับ ขอให้ผลลัพธ์ดีแบบนี้จะดีใจมากๆ ได้ใจกันไปเต็มๆเลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ